สวัสดี FC ที่ติดตามช่องของวิทย์ภูดินนะครับ มื้อนี้เราจะมาเบิ่งราคางัวควายล่าสุดนะครับ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ที่ตลาดงัวนะครับ ซึ่งก็มีควายนำนะครับบ่แม่นมีแต่งัวนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ราคางัวควายก็สิแพงขึ้นนะครับพี่น้อง เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคโควิดที่ผ่านมา เหตุให้การเดินทางนำงัวควายเข้าตลาดนัดมีปัญหานะครับ แต่ตลาดบริโภคเนื้องัวเนื้อควายก็ยังมีความต้องการนะครับ ก็ตลาดนัดเปิดนะครับเหตุให้ราคางัวควายพุ่งสูงขึ้นนะครับพี่น้อง ซึ่งเฮาสอบถามนายฮ้อยเพิ่นแล้วนะครับหนึ่งสาเหตุก็เกิดจากโควิดก็มีส่วนนำนะครับ สาเหตุที่สองก็คืองัวควายมันหายากนะครับ ผลิตบ่ทันตามตลาดต้องการตามที่เฮาบริโภคเนื้องัวเนื้อควายกันอยู่ประจำนะครับ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ คือเฮ็ดนาไปนำเฮ็ดไร่ไปนำเลี้ยงงัวไปนำนะครับเฮ็ดให้ราคางัวควายพุ่งสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับตามที่เฮาสอบถามนายฮ้อยเพิ่นเมื่อกี้นะครับ คือว่าช่วงนี้มันเฮาสิเกี่ยวข้าวใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้องการใช้เงิน นะครับ เพื่อไปใช้หนี้นะครับ ตามที่รู้มานะครับ ไปใช้หนี้ธกส.เลยนะครับ หลักๆก็เฮ็ดให้ชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่มีทางเลือกนะครับ ก็จำเป็นต้องเอางัวเอาควายออกมาขายนะครับ เพื่อที่ได้เอาเงินไปส่งธกส.นะครับ นี่สาเหตุหนึ่งนะครับ แต่ว่าราคาก็ขึ้นกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับ พี่น้อง ถึงว่าเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนจะเอางัวเอาควายออกมาขายเพื่อจะเอาเงินไปส่งธกส.นะครับ แต่ว่านายฮ้อยผู้เพิ่นรับซื้อนะครับ เพิ่นก็บวกราคานิดหน่อยนะครับ เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่าขนส่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเฮาจะได้มาอัปเดตราคางัวควายต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นจั่งใดอยากคอมเมนต์อิหยังก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นสาระประโยชน์กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้นำนะครับ เฮาจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ราคางัวควายมันจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ พี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ